แทนแทนแทนหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้จ้า <laughs> สีแหมๆแหน่จักหน่อย <laughs> ก็มาเบิ่งรสชาติกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> พาย โอเคค่ะ มาลองชิมเลย หลังจากถิ่มไว้ให้เย็นนิดนึงแล้วค่ะ <laughs> นี่ครั้งแรกของพ่อใหญ่เด้เนี่ย เพิ่นว่าเมียมักกิน เพิ่นก็เลยลองเฮ็ด <laughs> หน้าตาก็ประมาณนี้จ้า พ่อใหญ่เพิ่นสิประมาณว่า ถ้า คือเพิ่นก็บ่ได้มีฝีมือในการเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดอาหารเนาะจ้ะเนาะ แต่เพิ่น ถ้าเกิดว่าเมียมักกินว่าแซ่บอันนั้นอันนี้ คือแบบอยากลองเฮ็ดให้กินประมาณนี้จ้ะ ก็เลยหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะ อร่อยอยู่ที่ใจค่ะ แซ่บๆ จ้ะ มาซิมเบิ่ง Happy birthday to you อ้าว ไม่ใช่ อุ้ย กรอบกรอบ มาจ้า มาซิมพายแล้วแล้ว พายที่ทำจากหัวใจเด้เนี่ย <laughs> จากใจคักๆ เลย อร่อยเด้อ เห็นไหม อะไรก็แล้วแต่ ถึงจะไม่เคยทำอ่ะ แต่ถ้าทำมันมาจากใจอ่ะ สุดยอดค่ะ แซ่บ รสชาติหวานของแอปเปิลอยู่แล้ว บ่ต้อง